อ้าวเจ๊
เสือแดงนี่ต่อไปจะเอินพัดเด้อเอินว่าไอ้หลอยเอินว่าไอ้หลอยเด้อเสือแดงนี่
ไม่ลอยเจ๊
เอินว่าไอ้หลอย
พี่น้องแล่นรถเข้ามากับมวนม่วนๆกันจ้า
จ่าร้อยจ่าร้อยจ่าร้อย
ต้องเอินไอ้หลอย
เอาพี่หนม
อยู่บ่อยู่บ่อยู่หนาวเฉยว่า
ไปน้ำแข็ง
อ่ะอันนี้ยังไง
ทำให้หน่อยเอานี้ก่อน กายให้เหยียบยืดเส้น
ส้มบรรยากาศพี่น้องแล่นรถสองแถวเข้ามา
แตกซะก็โทรศัพท์
แต่ก็ซื้อไม่รอบละสาม
นี่แต่ทุกคน
โอ้เจ๋มาเข้ากันแท้
รถสองแถวยายนวล
เออมันมาเข้ากันแท้
ว่าอยู่ว่าคือบอกไอ้รอแก้วอ่ะ
เฮ้ยทางไอ้ห่วงอีกแล้ว
เมื่อกี้พี่กลับรถเพื่อนมาเข้าซอยจนา
บรรยากาศ
ซอยไม่ออกไปสองคันเต็มรถเลยนักเรียนเฮ้ยเสียดายได้มาถึงกลางซอย
เอาให้ตะวันหนุ่มแล้วนี่
แล่นรถเข้ามากับมาส้มกันเป็นตะมวนบ่พี่น้อง
ให้ตะนายเอาให้ตะวันหนุ่มจอดแล้ว
ไอ้คนกลับมาเหมือนไอ้เก้าหนึ่งเก่าไง
เอาแก้วมาดิแก้วปิ๊ก
ตามหลังมันกลับมาน่ะเดี๋ยวไอ้เก้าหนึ่ง
เอากูมีแก้วบ่เพิ่งเสียวแก้วนี่
นี่
แก้วพี่เอง
ยืมแก้วแก้อันก่อนก็ได้
เออ
บัว
เนี่ยเอามาแล้วนะ
ไอ้ร้อยนี่ต้องเอิ้นไอ้ร้อยนี่นะจะเอิ้นพัดแล้วต้องเอิ้นร้อยแล้ว
เอ้า เนี่ยแก้วเป๊ก
ต้องเอิ้นไอ้ร้อยแล้ว
เปียกเอาบ่บ่ผสมบ่
บัวมันนี่บ่อยากผสม เอาเก็บแม่
เอาว่ามันตัวแมวแล้วสิหยิบไป
โอ้จังนั้นเพิ่นบ่สิ
บัวกับเจ้าที่บ้านขวดเบียร์
เออ
ฟันลง
พี่ติงทำอะไรอ่ะมันจีนเหรอ
ขนมจีน
ไม่เข้า
โดนได้พัดเลยนะ
มันเสียหลักมันบอกว่ามันไปลื่นก้อนหินตรงนี้เห็นไหมตรงที่เขา
เอา
พร้อมเสิร์ฟมามาพี่น้องมันมวนน้ำกัน
เทกันไม่ให้เข้าไปข้างใน ในตลาด
เก็บถุงเก็บถุง
เออเห็นไหมที่มีเทนี่ไหม
พี่หน่อยจะเอาถุงเหรอ อ๋อตรงตลาดว่าแล้วเห็นไอ้โจ้มันขี่รถขึ้นแคลายไป
เอาไปเยอะๆเนาะจะหมดแล้วเนาะถุงอ่ะ
เออปลาเสียหลัก แต่มันก็เอาเหล็กตีเหมือนกัน
ไม่ใช่น้อยๆนะวันนั้นพี่ได้ไปน่ะ
จะตีไอ้โซ่มันจะเป็นมีดไง
ถ้างั้นเราก็ต้องได้ซื้อเนาะ
ไปคือเอาเนื้อมาจูแม่ไอเอา เอามาเดี๋ยวจู
แล้วมันก็ไปฟันกระจกรถด้วย
จูแม่นั่นก็เนื้อ
แมนเอามา
หมุนขึ้นหมุนลง
จูแก้วบองก็ได้ตัวบ่มีเพียมผม
ค่าเสียหาย
มันทำมันทำไรอันทรัพย์สินพร้อม
น้ำ
แต่ไม่เป็นไรหรอก
เป็นนะมันคือไปแจ้งความไปแบบ
เออประเทศแล้วก็แล้วตัวน่ะ
ฮะ
เออ
เราป่วย ผมว่าอยู่เห็นแม่งขับรถเร็วไปเลย
ของกินเยอะ
มันเลิกไปนะเด็กปกติมันอยู่หน้า
จ้า พี่
ปกติมันอยู่หน้าหน้าใครวะ
ไม่ มันขึ้นแค่ลายไปมันผิดปกติไงไม่ได้คนเป็นไปได้ไง
มันอยู่หน้าไอ้ก๊อฟไม่ใช่เหรอไอ้ทุนหกอ่ะ รอบนั้นอ่ะ
แมนอยู่หนาผมนี่ละ
เออ มันอยู่หน้าไอ้ก๊อฟรอบนั้นน่ะ รอบที่มันจะเลิกเข้าบ้านแล้วน่ะ
อันนี้ลาบเนื้อ
แรงบ่แรงขึ้นบ่ได้ตะกุกใหม่แล้วรถมันนะน้อยกะบักเก่าหายกให้มันแล้วมื้อเช้ามันทางใส่แล้วบ่สู้มันเว้ย
ขนมเส้น
ต้องไปทายคนในมันผู้หนึง
บ่แม่นโตต้องไปติดเทอร์โบอีกกับมันน่ะ ไปติดเทอร์โบ
ไม่แข็งให้ก่อน